วัน สวัสดีค่ะ ทุกๆคน บ่ายนี้ <coughs> สวัสดี สวัสดี ก็จะพาทุกคนเข้าป่า ไปสำรวจนะคะ ป่ากระเทียม เด็กๆสวัสดี ใช่มาหน่อยนะคะทุกคน ต้นยังเล็กๆอยู่เลยนะคะ ต้นกระเทียมนะคะทุกคน ถ้าเราเออ ไปเก็บเนาะมา ผัดเนาะ โยนหน่อยนึงก็จะได้กินนะคะทุกคน อันนี้พี่ณีก็ ไม่มีมาฟาร์มมานะเนาะ <laughs> ก็เลยเอามาแค่นี้ ได้มา ขยุมหนึ่ง <laughs> ต้นกระเทียมของเรานะคะทุกคน กระเทียมป่าทุกคน ต้นกำลังเอามาผัดเลยนะคะทุกคน ต้นกำลัง พอผัด แต่ว่าต้นกำลังพอผัด แต่ไม่พอผัดนะคะทุกคน เพราะว่า ไม่มีฟาร์มมานะเก็บนะ เพราะว่ามันมีห่างๆ มันยังไม่ขึ้นเยอะนะ พี่ณีก็เลยได้มาแค่นี้แล้วก็คิดว่าอีกสัก สองสามวันเนาะ เราก็ค่อยไปเก็บ ปลาหมึกของเรานะคะ กระเทียมที่เราไม่รู้ว่าเราจะทำอะไรก็เลยเอามาผัดใส่ปลาหมึก เราก็ได้ ผัดต้นกระเทียมกับปลาหมึกนะคะทุกคน <laughs> ก็ได้อาหารเย็นของเลโอ เลโอเขาไม่กินข้าวนะคะ เขาก็จะกินแต่ผัดนะคะทุกคน ถ่ายวิดีโอเดินภาคนะคะ ทุกคน ไม้หาย ไม้เสียบไว้ตรงนี้นะคะหล่นหาย <laughs> โอ้ย เดี๋ยวพี่ณีไม่รู้ว่าจะไปพากยังไงนะทุกคน เข้าป่ามาเก็บต้นกระเทียมนะคะทุกคนมาสำรวจกระเทียม ออกแผ่มๆนะต้องรออีกสัก ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนาะ จะเก็บได้ <laughs> ถ่ายซะอย่างดีนะภาพสวยๆภาพสวยๆนะคะทุกคน แต่ไม้มันหลุดหาย หา เดินหาไม้นะคะทุกคน อันนี้ก็เดินลง กระเทียมก็เลย ไม่ได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไป สำรวจดูป่าป่าไผ่นะทุกคนหน่อไม้ <laughs> เฮเลโอบอกว่า มีเอ่อ มีสวนหน่อไม้ โอ้ จะได้เนาะ พี่ณีไม่รู้จะพากเกิดไม่เป็นนะคะทุกคน บรรยากาศดูข้างหน้านะคะทุกคน ข้างหน้า คนเขาก็เริ่มทำสวนกันแล้วเนาะ เราได้อากาศอย่างนี้เราก็สดชื่นเนาะ คนไทย คนไทยอยู่ ต่างแดนนะ หาผักหาหญ้ากิน ตามป่าตาม เขาก็เริ่ม ลงสวนกันแล้วนะคะ ดอกไม้นะคะ ก็จะเริ่มแผ่มๆนะคะ ใบไม้ก็เริ่มแตกแล้วนะคะทุกคน ว้าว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  ดอกไม้ ก็เริ่มดอกหญ้านะคะทุกคน เราจะพา ทุกคน ไปดูสวน ขนุนเออ เออไม้ไผ่นะคะทุกคน ก็อยู่ใกล้บ้านลูกชายที่ย้ายมาเนาะ ที่นี่ เห็นเลโอบอกว่าเยอะเลยมาม่า เรา ก็จะไปดูนะคะ ไม้ไผ่นะคะทุกคนหน่อไม้ หน่อไม้ดีด้วยนะเนี่ย ป่าหน่อไม้นะคะทุกคน ก็ไม่เคย มาสำรวจดูสักทีนะคะทุกคน ว่าเราจะเป็น ป่าหน่อไม้เนาะ ป่าไผ่นะคะทุกคน เขาตัดทิ้งเนาะ เรา สวยๆนะคะทุกคน ก็จะเป็นแหล่ง ธรรมชาติเลยนะคะทุกคน ได้ยินเสียงลำธารเนาะ อยู่แถวนี้ก็จะเป็นเป็นแหล่งธรรมชาติเลยนะทุกคน ลูกชายเขาย้ายบ้านมาอยู่ตรงนี้ บรรยากาศดีมากๆนะ อยู่แถวนี้เงียบนะคะทุกคน เรา เขาก็จะทำเออ สวนเนาะมี มีเออเขาเรียกอะไรนะที่เออ เออ เพาะผักขายนะคะทุกคน แถวนี้ก็จะเงียบเนาะแล้วก็จะเป็นเออ ค่าเช่าบ้านแพงเนาะ ทอดหมู <laughs> ก่อนนอนนะคะทุกคน ก่อนนอน อืม หมูกระทะ อืม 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 อืมร้อน วันนี้อากาศร้อนมากนะคะทุกคนถ้าเราอยู่ในบ้านเราจะไม่รู้นะคะพอเราออกนอกบ้านเรากลับเข้ามา มากินอย่างนี้นะคะทุกคน รู้เลยว่าอากาศร้อนเนาะ